ฮัลโหลครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรายังอยู่ที่สวนที่อำเภอคลองขลุงอยู่นะครับพอดี กลับมายังไม่ได้กลับบ้านแล้วก็มาเข้ามาซ่อมต้นไม้ที่มันตายที่มันเสียหายเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็แวะมาดูตอนนี้ระบบนิเวศน่าจะโอเคครับ เพราะมีตัวทับทิมอะครับ เยอะมากเลย มันอยู่ที่ตามต้นไม้แดงนะครับ เนี่ยมันกินใบ เกลี้ยงหมดเลย เนี่ยครับและตัวเขียวๆนะครับ แต่มองเห็นเพื่อนๆเห็นชัดไหม นู่นนะเต็มเลย เนาะเนี่ย เราเห็นเต็มเลยครับ อยู่ต่ำๆนี่ก็มี ถือว่าโอเคมากเลย ทางนี้มองไม่ชัดเจนนี่ตัวนี้ต่ำๆเอง ต้นไม้มันก็ยังไม่สูงมากนะครับเนี่ย มองเห็นไหมตัวเขียวๆเนี่ยสวยนะ เนี่ยเต็มเลย เนี่ยครับ นี่เนี่ยเขียวๆเต็มเลย ก็เราก็จะไม่ทำลายอะครับ คือสงวน มันน่าจะระบบ ที่ว่าเกิดจาก ที่มีเห็ดในพื้นที่อ่ะ โหก็น่าจะเกิดจากไอ้ตัวเป็นมูลของตัวทับทิมนี่หรือเปล่าที่มันเกิดที่มันเป็นเห็ดเผาะครับไม่แน่ใจ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญอีกที นี่ตอนนี้เต็มเลย เต็มไปหมดเลยต่ำๆก็มีต้นนี้ก็ โตมากแล้ว เนี่ย มัน ต้นนี้รู้สึกว่าจะโดนความชื้นหรือเปล่าใบเหลืองเต็มเลยแต่ก็ไม่น่าจะตายหรอก เพราะว่ามันก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว มีต้นยางต้นประดู่ โอเคนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ